สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกันใน ganesha channel รีวิวนะคะ
แคส รีวิว
วันนี้ก็พบกันเช่นเคยค่ะกับเบลค่ะ
สวัสดีค่ะ
อ่าโอเคค่ะ วันนี้สองเราแม่ลูกนะคะ ก็จะมารีวิวเมนูเส้นค่ะ
เย้
อ่าโอเค เป็นอะไร เป็นรสชาติอะไรคะวันนี้
ซื้อผีที่รถเผ็ดก็แบบแพง
อันนั้นมัน อันนั้นมันยี่ห้อ อ่าโอเคค่ะ ยี่ห้อซูกิชินะคะรส spicy ชีสซูกิชิ
ปกติเราจะเห็นซูกิชิเป็นปิ้งย่างนะครับ
อ่าเป็นร้านปิ้งย่าง แต่ทีเนี้ยเขาก็จะทำตัวเนี้ยค่ะ เป็นน่าจะเป็นมาม่าเกาหลีเนาะเข้ามาตัวเนี้ยจะเป็นกินแบบแห้งนะคะ
ขา
เผ็ดซีดแบบแห้งนะคะโอ้ recommend ด้วยเป็นเมนูที่ recommend นะคะ เส้นเหนียวนุ่มอ่ะอันนี้นะคะกระปุกนึงก็ประมาณ สามสิบ กว่าบาทนะคะ
ครับ จะเผ็ดเนี่ย
ก็ใส่น้ำลงไปเนาะแล้วก็ทำนะคะ เขาก็จะบอกว่าให้เปิดฝา เพียงครึ่งหนึ่ง ใส่ซองอบผักอบแห้งแล้วเติมน้ำร้อนให้ท่วมเส้นนะคะ แล้วก็ปิดฝาทิ้งไว้ประมาณ ห้า นาทีนะคะ เจาะรูที่ระบุบนถ้วยเทน้ำออกอ่า เจาะรูแล้วก็เทน้ำออกอ่าเสร็จแล้วก็
ถ่ายรูปครับ
ใส่ผงเครื่องปรุงและน้ำมันคลุกเคล้าให้เข้ากันพร้อมรับประทานอ่าโอเคเดี๋ยวเราไปลองดูเนาะอ่าโอเคค่ะเดี๋ยวเราไปลองดูกันค่ะ
ต้องกินเลยครับ ไปลองเลยครับ
เสร็จแล้วค่ะ ก็คือเอาเส้นเนาะไปลวกในน้ำแล้วก็เทน้ำออกนะคะ
ครับ
แล้วก็มันจะเป็นรูปร่างลักษณะแบบนี้นะคะ แล้วก็ในกระปุกเขามีอะไรมาให้บ้างอ่ะก็จะมีส้อมนะคะ
ต้องซอสครับ
มีส้อมแล้วก็มีซอส
อ่ะซ่อม
อันนี้น่าจะเป็นไอ้ น้ำพริกเผาปะ
ครับ
เนาะอ่ะแล้วก็ตรงนี้น่าจะเป็นผงชีสนะคะ
อันนี้อะไรครับ
โอเค เดี๋ยวเราไปปรุงรสกันเนาะไปดูว่ารสชาติจะเป็นยังไงนะคะ ตัวนี้นะคะ ซื้อได้ที่ร้านซูกิชิค่ะ แล้วก็ซื้อได้ตามห้างสรรพสินค้าก็มีขายเหมือนกันนะตอนนี้เนาะผงชีสแน่เลยอะ
วิ่งร้านสุกิชิ
เผ็ดด้วยไหมเผ็ดไหม
เผ็ดครับ
อ๋อรสเผ็ดแน่เลยอะ
เราได้ชิมเลยครับ
ไม่ใช่หมายถึงหน้ากล่องอะเขาบอกไหมว่ารสเผ็ดอืม
เขาบอกครับเขาบอก
น่าจะ spicy อะเออ
เผ็ดซีดแบบแห้ง
น่าเห็นไหมเผ็ดซีดมาอีกแล้วอ่ะเดี๋ยวเราไปชิมกันค่ะเพื่อนๆว่ามันจะซีดซักแซ่บลิ้นขนาดไหนนะคะ
เราเริ่มจะ scary แล้วครับ
เฮ้ยแต่มันมันไม่มีออกสีแบบว่า
ถ้ากินชีสแบบ
แซ่บๆแบบพริกเนาะ อ่า
หอมฉุยเลย
เป็นมันเป็นแบบว่าอารมณ์แบบว่ามาม่าฮะมาม่าแห้งค่ะเพื่อนๆแต่มันเป็นเส้นแบบสไตล์แบบมาม่าเกาหลีอ่ะมันจะเป็นเส้นหนาๆใหญ่ๆเนาะ
แถมมีแครอทมาให้ด้วย
เออก็มีผักอบแห้งอ่า
เส้นมีสีพริกอยู่ครับ
มีปะมีปะ
มีครับเริ่มมีแล้วครับ
อ่ะเดี๋ยวให้เพื่อนๆดูเป็นจะเป็นประมาณนี้ค่ะเพื่อนๆอืม โอเค
ซื้อได้ตามร้านสุกิชิเลยครับผม
แต่ของเราไม่ได้ซื้อซูกิชิไงอ่าอันนี้ซื้อมาจากห้างสรรพสินค้าเอว
ใช่ครับ ชั้นหนึ่ง
อ่ะเดี๋ยวเรามาชิมชิมกันเลยดีกว่ารสชาติเป็นไงนะคะ
ต้องใส่อ้าวเส้นติดกัน
ต้องเรามาลองกิน อืม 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 ยังเผ็ดนะ เผ็ด อืมจะอร่อย เผ็ดชีส
อืม
อือเผ็ดซ่าที่ลิ้นเลยค่ะ โหไม่ธรรมดา ทำไม่ธรรมดาค่ะเพราะสีอะมันดูเหมือนแบบมันไม่เผ็ดเลยเนาะอืม อืมเผ็ด แต่อร่อยอืมเนาะ มันเป็นแบบชีสๆอ่ะอืม อร่อยค่ะถ้าเกิดเพื่อนๆแบบว่า อยากเพิ่มเติมความอร่อยก็ไปหาซื้อไส้กรอกอะไรมาใส่เนาะก็ได้เนาะไส้กรอกแฮมเบคอนอะไรอย่างเงี้ยค่ะใส่ไมโครเวฟแล้วก็มา กินกับตัวนี้ได้เลยอร่อยจริงๆเพราะว่ามันเป็นเส้นเขาจะนุ่มๆค่ะมันจะไม่เหมือนเส้นมาม่าทั่วไปมันจะเป็นแบบนุ่มๆมันเส้นมาม่าเส้นใหญ่นะคะแล้วก็ เผ็ดอะเผ็ดแบบว่าแสบๆเผ็ดแบบซ่าๆแล้วก็มีความเข้มข้นของชีสเนาะเอออร่อยอร่อยอร่อยใครชอบกินมาม่าแห้งเนาะ
ถ้าเกิดเรื่องจริงเราเอาไส้กรอกหรือเบคอนนี้มาหั่นแล้วก็มาคลุกเลยล่ะครับ
เนาะอืม
คลุกตอนที่ใส่ผงครับ
เนาะก็โอเคค่ะตัวนี้แนะนำนะคะในกระปุกราคาประมาณสักไม่เกินสี่สิบบาทนะคะตัวนี้นะลองไปหาเดินซื้อได้นะคะตามห้างนะคะอืม
โอ้โห อร่อยแต่เผ็ดครับ
อร่อยเนาะอืมแต่เด็กเขาชอบกินเผ็ดไงคะเขาก็เลยแบบกินได้อ่ะโอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็ขอฝากคลิปคลิปนี้ไว้เช่นเคยนะคะอย่าลืมกดติดตามกดถูกใจกด
ครับ ครับ
subscribe นะคะให้ช่องของเบลและเพอร์ซี่ด้วยนะคะเพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารในการรีวิวแล้วก็จะได้แจ้งเตือนนะต้องกดอะไรนะกระดิ่งเหรอ
ครับ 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 ครับ
อ่าอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยกิ้ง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 นะคะและเดี๋ยวมาเจอกันคลิปหน้านะคะมาดูว่าเราจะรีวิวอะไรให้เพื่อนๆเดี๋ยววันนี้ขอตัวลาไปกินก่อนนะคะบ๊ายบา
ครับ ครับเผ็ดเผ็ดบ๊ายบาย
ย
เผ็ดจริงอ่ะ เผ็ดมากเลยครับ